สามสาเหตุหลักของอาการปวดสะโพกที่คุณต้องพบบ่อยแต่คุณอาจไม่เคยรู้ นี่คือปัญหาสำคัญมากที่คุณอาการปวดสะโพกร้าวลงขาแล้วคุณรักษาไม่หายฮะอันที่หนึ่งครับที่หมอซันเจอบ่อยคือคนไข้มีภาวะเรื่องของหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วหมอซันเจอคนไข้เยอะมากนะเพราะคุณคิดว่าอะไรคุณเป็นลักษณะของอาการเป็นสลักเพชรซึ่งจริงอาจจะไม่ใช่คุณเป็นจากหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทก็ได้ อันที่สองครับใช่ครับคุณอาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทก็เป็นไปได้เหมือนกันนึกภาพปะพอมันหนีบเส้นประสาทสิ่งที่เกิดขึ้นคุณจะมีการปวดร้าวแล้วก็ร้าวลงขาบางคนจะมีการชา มีการอ่อนแรงเพราะฉะนั้นสองโรคนี้คุณต้องอย่าสับสนฮะต้องหาให้เจอว่าตกลงคุณเป็นโรคอะไรเพราะอะไรครับเพราะสองโรคนี้ถ้าคุณรักษาผิดมันอาจจะไม่หายปวดแน่นอนคือถ้าคุณกายภาพผิดท่าคุณเป็นสลักเพชรไปทำกล้ามเอ่อไปทำท่ากายภาพของ กระดูกเส้นอาการคุณปวดมากกว่าเดิมนี่ครับอันที่สามครับและเป็นอันที่วันนี้หมอซันเจอคนไข้ครับที่ปัญหาเรื่องการปวดสะโพกแล้วเจอหนึ่งก็คือเป็นข้อสะโพกเสื่อมครับเอออันนี้ก็สำคัญก็คนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณคิดว่าจะมีแต่เข่าเสื่อมเข่าเสื่อมใช่ไหมแต่จริงๆมีอันนึงคือข้อสะโพก